สวัสดีครับ ผมอาไชย หมาป่าเดียวดายนะครับ ใน EP ที่แล้วผมได้บอกเรื่องค่าปีกไปนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกว่าของหลักสูตรเสือคาบดาบนะครับว่าได้เงินไหมครับ ชื่อเต็มของหลักสูตรนี้ครับคือการรบแบบจู่โจมนะครับ หรือที่เรียกว่าเสือคาบดาบนะครับ ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นหลักสูตร 3 เดือนเนาะ ประมาณโดย 3 เดือนโดยประมาณ หลักสูตรนี้ก็มีทั้งที่ภาคที่ตั้ง ภูเขา ภาคเมือง ภาคป่าที่ลุ่มเนาะ ภาคทะเลเนาะ แล้วก็มาติดเครื่องหมาย ก็จะแบ่งเป็นแต่ละภาคแต่ละภาคแตกต่างกันไปเนาะ โดยปกติแล้วนะครับ หน่วยทั่วไปเนาะของรบพิเศษก็จะไม่ได้ค่าหัวเสือคาบดาบนะครับ จะมีอยู่แค่ 2 หน่วย คือ กองพันจู่โจมรักษาพระองค์ของกรมรบพิเศษที่ 3 แล้วก็การปฏิบัติการพิเศษของ ชก 90 เนาะ ซึ่ง 2 หน่วยนี้ได้ค่า เขาเรียกว่าค่า พจจ แล้วก็ค่า พตล มีแค่ 2 หน่วยนี้เท่านั้นที่ได้ค่าปีก หน่วยทั่วไปอย่างผมเนี่ยไม่ได้เนาะ อยากให้ผมมารีวิวหลักสูตรอะไรเนาะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ